Yaris ปีเดียว ไมล์หลักหมื่นที่ไหนทำมาได้เฮียพัฒจัดให้กับคันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์อย่างที่เฮียบอกเลยหลักหมื่นแต่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ได้เป็นโฉมหน้าใหม่ตัวนี้ยังมีขายอยู่ที่ศูนย์มือหนึ่งนะใครหาอยู่มามาเล่นมือสองกันเพราะค่าตัวเฮียบอกก่อนว่าลงมาแล้วด้วยและไมล์มาดูกันได้เลยตัวนี้เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย กิโลไมล์น้อยมากใช้งานคือเอาจริงคันนี้อย่างกระสุนป้ายแดงเลยเพราะเปิดรถมามีกลิ่นใหม่ตีหน้าและมีจอมาให้ด้วยตัวนี้จอระบบสัมผัสต่อบลูทูธได้และได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานตรงนี้ได้ไปสภาพสวยทั้งคันและที่สำคัญเบาะผ้าอ่ะใครมีปัญหาเรื่องความร้อนตัวนี้นั่งไปไม่ร้อนตูดแน่นอนและเรื่องของการใช้งานตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูตัวนี้ด้านท้ายพื้นที่ให้มาประมาณนี้สภาพสวยกริบเลยนะอย่างก็อยู่ feel แบบป้ายแดงตัวนี้ของมาครบใครที่กำลังตามหาตัวนี้ไปใช้งานอยู่อ่ะเฮียจัดให้แค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สนใจสามารถ capture หน้าจอและทักไปบ้านเขียวที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ